ออกเป็นตัวใช่ไหมครับ
สวัสดีครับพี่น้องสายันต์เดอะไทยบ้านครับ วันนี้ครับมีโอกาสพาสาวเพชรมา เดินแถวตลาดเซฟวันนครราชสีมานะครับ เพื่อ สิมาเบิงสายเกี่ยวกับ กล้องติดรถยนต์นะครับเพราะว่าสายผมมันไฟมันบ่เข้า ก็จะมาหาเบิงสายชาร์จนะครับพอดีครับพี่น้องชมบรรยากาศภายในตลาด เซฟวันในเมืองเราตอนนี้ครับเวลา 17:40 นะครับให้พี่น้องชมบรรยากาศเลยนะครับเนอะ ขายอะไร วัสลีนวัสลีน เอาสวัสดีครับ
ยอดสุดยอด
สวัสดีค่ะ ทำ
คอนเทนต์เนี่ย
เออถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ
สุดยอดสุดยอด คือว่า แต่แม่เขาซื้อผมไปปล่อยนู่นน่ะสาวก็จะเดินขึ้นนั่งคอย
เนี่ย
แต่ว่าลม
ผมยังหาไม่บ้านผมไม่เจอเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้ไปทางไหนเนี่ย
เข้าในมั้ย
ก็เดินมาก่อนนะ ผมมัวแต่ตั้งกล้องอยู่ ไม่รู้แกหายไปแล้วหายไปไหนไปหรอก
มิวสิกแอคชั่นครับ
ฮะ
การสะเทือนดี
เออใช่ ว่าสิ
หมื่นกว่าบาท
นี่
ในการสะเทือนดี
เออดีดีปี อันนั้นรอ วันนี้ก็นั่งมองอยู่แต่คุณนะครับยังไม่ถึง
ครับครับ
อ้าวแล้วแกไปไหนล่ะแฟนผม อ้าวผมหาแฟนผมไม่เจอด้วยเนี่ย
ไปโซนด้านในแล้วครับ
ไม่แกเดินต้องรอผมอยู่แล้วแหละวันนี้ไงเจอแล้ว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 
ต่างคนต่างอ๋อครับ
ซื้ออะไร นี่ดูคาเฟ่กระเซียพี่น้อง
ซื้อที่หนีบผมจ้า
ก็คือมีผม
มันมั่วมากชมกันเลยได้เลยนะคะสามอย่างอันไหนคะ
แบบนี้แต่อันเล็กนี่ลูกเพราะว่าผมแม่มันน้อย
อันนี้ที่นี่นะคะจะมีแค่สองไซส์
ทุกอย่าง20 บาท ราคาถูกทุกอย่าง20 บาทนะครับ
เลยค่ะแวะเข้ามาเลยดูได้เลย
ชิ้นละ20 บาท3ชิ้น50
รีบไปรีบมานะ มั่วมากเลยเนี่ยตอนนี้ ลูกค้า3ชิ้น50จ้า แวะดูแวะชมด้านในเลยจ้ะแม่จ๋า gift shop ราคาถูกชิ้น20 บาทค่ะเห็นไหมกดปะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ที่เรามีจน เก็บไว้ก็ไม่เสีย
ตรงนี้ก็คือ ลานเปิดท้ายขายของนะครับ ฝั่งเซฟวันฝั่งหนึ่ง ใหญ่มากเลยนะครับ ตลาดเซฟวัน ขายของเยอะแยะเลย สุดลูกหูลูกตาครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้า ก็กำลังจะเพิ่งจัด ตั้งวางแผงนะครับบางคนก็ตั้งเสร็จแล้วบางคนก็ยังตั้งไม่เสร็จ พอเราไปหากินข้าวกันไปกินไป กินที่นู่นก่อนไป หากินข้าวก่อน
ปลาหมึก
ตอนนี้ก็มีแล้วเนี่ย
ไม่ไปกินได้นู่นข้างในก่อนนะคะเราไปกินกระดูก
อันนี้ก็มีกุ้ยช่ายเนี่ยมีกุ้ยช่ายหยก
เดินเอาไหมเนี่ย แล้วคนเดี๋ยวฝนมามันจะไม่ได้กิน
ฝนก็กำลังจะมาครับมืดมาแล้ว นี่เป็นร้าน กุ้ยช่ายหยก กุ้ยช่ายหยก
ลูกสาวตั้งกอกันไว้ดีๆถ้าป้าเดินหากองให้เด้อ
คน คนเยอะแยะนะครับเนี่ย คนเยอะแยะเลย ตอนนี้เรากำลัง เดิน ตลาดเซฟวัน เออ เราก็อย่าพูด
ผู้ใดพูดดีก็ต้องติดแต่พูดไม่ค่อยดี
<laughs> ผมไม่ติดเนี่ย
พูดไม่ค่อยดี
เฮียหมึกเฮียหมึก ปลาหมึกย่าง
แล้วไปกินข้าวนะ
ไปไปไปขนมเยอะแยะนี่ที่เขากี้ครับ
ที่มาไหน
ใครกินข้าวกี้ต้องหิวข้าว <laughs> หิวข้าวแล้ว ใครกินข้าวกี้ด้วย เป็นตลาดขายของเยอะแยะนะครับเนี่ย ราคาเราขายของดีราคาถูก เยอะแยะนะครับ
เราต้องข้ามถนน
เดินต้องเลยเดินต้องเลย เดี๋ยวพาสาวเพชรเดินอีกโซนหนึ่งครับ
หายใจไม่ออก
เมื่อกี้โซนจอดรถโซนเปิดท้าย
หายใจว่าออกเปิดแมสก็เปิดถอดแว่นก็
โซนเปิดท้ายขายของ
เขาบอกว่าแว่นอันนี้ห้ามใส่เดินเด็ดขาด
ใช่
ถ้าใส่เดินเมื่อไหร่สลบเมื่อนั้นใช่ไหม
เป็นแว่นมันเป็นแว่นสายตา
มันเป็นแว่นขยายเฉย
แว่นขยายเวลาอ่านหนังสือใส่เดินก็หมดสิทธิ์ เหมือนอันนี้ใส่เดินได้มันบางโอกาสมันตากระชินแล้วกัน
ๆมันก็ หน้ามืดตามัวท่านแหละว่าใส่แว่นเดินซื้อให้ไหม อันนี้รถไฟบริการลูกค้าใช่ไหม
ใช่ มีรถ
บริการ
รางรถมีรถพ่วง
ถ้าใครไม่อยากเดินใช่ไหม
บริการ จากที่จอดรถ ที่จอดรถมันไกลได้เป็น10 กิโลมาแล้วข้างหลัง
ใช่กรมอุตุแม่นไหมเขาบอกว่าฝนจะตกคืนนี้
ข้างหลัง เออ ใช่แต่ข้างหลังกำลังมาแล้วครับ บริการจากจุดที่จอดรถที่เราจอดรถไกลๆแล้วก็จะมีรถรางรถพ่วง ตรงนี้เป็นจุด ตรงนี้เป็นวงเวียนที่รถจะกลับรถมาแล้วข้างหลังมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยข้างหลัง เห็นไหมเนี่ยข้างหลังมาแล้วเนี่ย
สามารถเข้ามา
มาแล้วรอดูก่อน
ประเทศเราได้เลยมีให้บริการ
นะครับมีรถบริการนะครับ
ไปนะคะแค่นี้หนึ่งใบราคา199 บาทเท่านั้นค่ะ
ขึ้นลงนี้เราขึ้นไปลงนู้นก็ได้
เดียววันเกิดไม่มีที่สุดไม่มีแน่นอนรับประกัน
ได้
confirm
ตลาดเซฟวันมีรถบริการนะครับจากจุดจอดรถมาบริเวณศูนย์การค้า
199 ใบอะค่ะแถมยังได้ดูศิลปินคนโปรดแบบ limited เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง199 บาทยังได้เจอกับศิลปิน
เดี๋ยวเราหากินข้าวก่อน
คุณภาพแบบคับคั่งแน่นอนพาราดอกชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า
สวัสดีค่ะยำยำจัมโบ้
ยังไงก็สนุกเพราะว่า
102 บาทได้18 ซองนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ชิมได้นะคะยำยำจัมโบ้ค่ะ
ยำยำจัมโบ้ ขอบคุณครับ
วันที่ 5 ตุลาคมนี้ค่ะเราจะมี คอนเสิร์ตใหญ่ limited ประมาณหัวใจโปรโมชั่นสุดพิเศษใครที่ต้องการของบรรยากาศ
ตรงบริเวณ ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เราซื้ออาหารมาแล้วก็มานั่งทานนั่งกินกันนะครับตรงนี้ เป็นจุดที่เราต้องซื้อจากโซนนี้ทั้งหมดนะครับซื้อจากโซนนี้ แล้วก็เดินมากินฝั่งนี้นะครับ
ต้องลองดูก่อนว่า ไม่เขารออยู่ไม่ใช่เรามาสองคนสามคนก็รอกันอยู่
<laughs> พอเพชรก็หิวข้าวแล้วค่อยมากิน
อยากกินทุเรียนเนี่ย
เออออกซื้อนั่นแล้วออกมาซื้อมากินเนี่ย มาซื้อ
ไปซื้อปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างซื้อของกินก่อน นี่เพชร อันนี้ก็ราชาหมึกย่างกันเพชร เจ้านี่ หมึกย่าง นี่ก็หมึกย่างปะ กินเจ้าประจำ เจ้าประจำ3 อปลาหมึกสดย่าง นี่แหละ3 อนี่แหละใกล้ๆ ร้านปลาหมึกย่างนะครับ3 อปลาหมึกย่าง
เป็นตัวปลาหมึกไข่จ้า
3 อปลาหมึกสดย่างนะครับตลาดเซฟวัน
90 บาทจ้า
90 บาท
จ้า
ครับ
ใหญ่มาก
กินไม้ดีกว่าไม่กินไข่หรอก
ตัวใหญ่มากเลย
จ้าเลือกเลยจ้ะ
อันนั้นไม้ละ10 บาท
หนวดเนื้อ10 บาทจ้า
ครับขออนุญาตครับเนี่ย โอ้สะอาดอร่อยนะครับหน้าเรา สะอาดมากเลยสวยมากเลยนี่ปลาหมึกตัวสวยๆนี่คนทำอยู่นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังอยู่นี่นี่ ขนาดเบื้องหลังยังสะอาดนะครับเตาสะอาดภาชนะก็สะอาดทุกอย่างเลย3 อปลาหมึกสดย่างตลาดเซฟวันนะครับ
อะไร
เลี้ยงช่างภาพ
ยูทูบเบอร์เป็นคนเลี้ยงใช่ไหม
<laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
เดี๋ยวไปให้
ตลาดเซฟวันเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในนครราชสีมานะครับ พ่อค้าแม่ค้าขาย ของมีแต่ของสะอาดนะครับ เนี่ยสดสะอาด การแต่งกายต้องถูกหลักอนามัยนะครับฝั่งนี้ครับทั้งหมดเลย ขออนุญาตนะครับ ความร้อนหน่อยอร่อยแน่ ร้านปูนาแอนยาริ <laughs> ครับ อาหารสดอาหารสะอาดนะคนแต่ง คนขายก็แต่งกายถูกหลักอนามัยนะครับ สะอาดเรียบร้อย ภาชนะใส่ก็สะอาดนะครับ ใครมาก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับ ที่ตลาดเซฟวันนะครับ ตลาดเซฟวันนครศรีมานะครับ ราคาถูกด้วย30 บาทเองครับ25ก็มี25 30 40ก็มีนะครับ เป็นหน้าคนขายครับ <laughs> ตรงนี้ก็เป็น หมกปลากรายนะครับหมกปลากราย ราคาย่อมเยานะครับปลากราย30 บาทได้ไหมครับ ของละ30 บาท โอ้โหดูที่คอเลยครับ
พี่ พี่รอดูตอนที่พี่เขาแหวกท้องมันเนี่ย
ดูที่คอแล้วแขนผ้ายังสวยเลย
แล้วพี่เขาจะแหวกไส้ให้ดู
เออ
พี่ไปจ่อกล้องใส่ข้างหน้าเขาจะแหวกไส้
ของคุณหมอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้ป่ะจ้ะ
พี่ตอนแหวกไส้ให้พี่เขาดูหน่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับทำไมคุณเลย
จะได้โปรโมทให้เพื่อนจะได้ตามมา
มาเลย
เออ
เห็นไหมน่ะเห็นตอนแหวกเลย
ผมไปลง YouTube ผมลง YouTube ลง TikTok แล้วก็ลง
จ้า
YouTube Short ลงเดียวนะครับ
เอาแหวกไส้เห็นไข่ยัง
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห กินตัวเดียวตาเหลือกเลย
จ้ะ
ตัวเดียวอิ่มเลยครับ90 บาทราคาถูกด้วย
ใช่ค่ะ
คุ้มนะคะเนี่ย
คุ้มมากเลยค่ะ
หมูจะได้นะลูก อ๋อของนางแป๊บหนึ่งลูก
ชิมไปชิมเลยชิมหน้าร้านเลย ชิมเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะไม่เป็นไร เราจะชิมให้ดูก็ได้อะชิมให้ดูก็ได้นะ
นั่นเห็นไหม
เปิดแมสดูหน้าก่อนคนชิมน่ะ
ที่เขาจะกำลังสู้
ผู้งามเนาะ คนชิมผู้งามเนาะแบบนี้โอ๊ยปลาหมึกก็งาม เราจะชิมให้ดูนะคะว่าแซ่บขนาดไหน อันนั้นของตากล้องค่ะอันนั้นนะห้ามแตะ <laughs> แล้วเขาจะไม่ถ่าย
อร่อยไหม
อือหือ
สุดยอด
มันจะเป็นแบบว่ากรุบกรับกรุบกรับ
ครับ
อร่อยมากเลยกรุบกรอบกรุบกรับกรุบกรับ
น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานเป็น thaifood
รู้จักตักตีนคุ้ยบ่คือขาตักตีนน้อยคุ้ยหน่อยน่ะนะกรุบกรอบกรุบ
<laughs>
โอเคค่ะพี่เดี๋ยวมาใหม่นะ
อร่อยอร่อย ครับ
เอามะพร้าวลงใส่แก้วหนึ่ง แล้วก็น้ำเปล่าขวด น้ำเปล่ามีไหมคะ สองแก้ว
ขออนุญาตแล้วแต่ต้องสองคนนี้ติดไปด้วยอย่าว่านะครับ <laughs> ลงสื่อโซเชียลทุกและทุกช่องทาง อันนี้คือฝั่งไอ้ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงข้ามตัวตลาดเซฟวันครับก็อยู่ในโซนเดียวกันนะครับเป็นถนน ที่ออกจากถนนมิตรภาพนะครับ ข้างหน้าคือมิตรภาพนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็จะเป็นโซนของตลาดเซฟวันทั้งหมดนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามา มอเตอร์ไซค์ก็จอดได้มันก็จอดได้นะครับ ร้านขายยาขายของกินเยอะแยะเลยครับ อันนี้สาวเพชรซื้ออะไร นี่เนี่ยสาวเพชรซื้อ
คนละกล่อง
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง 20 บาทเองราคาถูกมากเลย
ทุเรียนกับมะม่วงอย่างละกล่อง อย่างละกล่อง มะม่วงกับทุเรียน
อย่างละกล่องอย่างละกล่องมะม่วงกับทุเรียน
เจ้าตก
ลมมาแล้วลูกลมเริ่มมาแล้วครับลมเริ่มมาแล้ว
เจ้าอร่อยแล้วจ้ะตอนกลับบ้านจะได้ซื้อกลับบ้าน ไปกินก่อน นะลูกฝนลิ้นแล้วฝนลิ้นแล้วสองคนนะลูกเอาตังทอนนะลูก
<laughs> ลมกำลังมา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ฝนกำลังมานะครับฟ้ามืดมาแล้ว ลมก็กำลังจะมานะครับ อย่าเพิ่งตกเลยเนาะให้คนทำมาค้าขายทำมาหากิน ให้เสร็จก่อนเสร็จการเสร็จงานกลับบ้านก็ค่อยตก พอตกตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าจะอยู่ไงเนาะยกเว้นพวกคนที่อยู่ใต้อาคารก็อยู่ได้ คนที่อยู่ข้างนอกนี่นะครับเนี่ยตรงนี้น่าเห็นใจแม่ค้านะครับ คนกำลังมาด้วย บ่าย
แตงโมกับมะพร้าว
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปซื้อทุเรียนกันนะครับ เอามือมาที่มาเอามือมาก็ได้มา ใส่มือหมดเลยก็ได้ ตอนนี้ไปซื้อทุเรียนก่อนนะครับ เยอะต้องยกกล้องสูงนะครับต้องยกกล้องสูง อันนี้มาซื้อทุเรียนนะครับ ทุเรียน
ตอนกลับบ้านค่อยมาซื้อพ่อเดี๋ยวไปนั่งกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ไปนั่งกิน
สุกี้ไหมสักยำไหม เอ้า
ความเพียงก็ได้ เดี๋ยวนั่งรอมานั่งรอ
ที่เรากินทุเรียน
อันนี้คือบริเวณที่นั่งกินข้าวนะครับมีโต๊ะ เอาไว้บริการ ห้ามเขาห้ามเนี่ย
จ้างไปขายขายได้ไหม
ในแบบบรรยากาศแบบนี้เขาห้ามสูบบุหรี่แล้ว
มันจิ้ม
มาครับพี่น้อง
จ้ากินก็กินก้อนกับแซ่บแซ่บ
แต่เขาอยากชิมดูกันครับอร่อยไหม
แล้วมันก็พันมีแค่นี้แหละ
ปลาหมึกกับผัดหมี่วันนี้ข้าวเย็นแค่นี้แหละครับ
แล้วมีน้ำพวกแก้ว
ชิมไป อืม
อันนี้ต้องกินด้วยมันจะได้ไม่ติดคอ
อะไร
ปลาหมึกไข่อร่อยไหมลองเสียบขึ้นให้เพื่อนดูดิ
เนาะ
เสียบโชว์ชิ้นขึ้นไปน่ะ
มาดูเรื่องหน่อย
เอาไม่อร่อยเลย
ตาเพชรก็อยากให้โชว์ผมโชว์ให้พี่น้อง
ดูอันนี้ง่ายได้ไหมไอ้เพิ่งช่วยเบิ้งอันนี้ง่ายเม็ด เอาไม่ก็บอก ไม่ใช่ เอาซะ